เลี้ยวขวานี่ไปบีไปไอ้ชิบะคนไม่ไปทางนั้นหมดเลยเว้ย แฮร์รี่เว้ย วันนี้วันที่ 8 ของการเดินทางครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ Universal Studio ใส่เสื้อเหมือนกัน ใส่เสื้อเหมือนกัน
ใส่รองเท้าเหมือนกันด้วย
ใส่รองเท้าเหมือนกัน ใส่รองเท้าเหมือนกัน ตำรวจยังมองเลยอะกลัวเลย <laughs> นึกว่าโดนจับ
เนี่ยอยู่เมืองไทยไม่กล้าแต่งตัวแบบนี้ พูดเลย ทุกคนใส่เสื้อคู่เหมือนเราหมดเลย
บอกเลยว่าถ้าใครมาแบบว่ามาคนเดียวมากับเพื่อนเนี่ยอาจจะแบบเฉาๆหน่อยนะ เพราะว่าคนใส่เสื้อคู่เยอะมาก
ตอนแรกเราคิดว่าเราแบบประหลาด
แต่ว่าสีเราเลยดูดิ สีเราสดสุดแล้วไม่มีใครสดกว่าเราแล้ว ไปดูข้างใน
ดูข้างหลังดูข้างหลังเห็นไหม
คู่หลังก็เสื้อคู่อ่ะเฮ้ยเท่แล้วก็ดูแล้วคู่ข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นคู่ของเราอยู่เชื่อป่ะ มาดูแผนที่กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ entrance เพื่อมา Harry Potter ก่อนตรงนี้
พอเข้าแฮร์รี่ได้เดี๋ยวเราค่อยไล่เก็บย้อนกลับมา
ใช่ เพราะว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เขาบอกคนจะเยอะมาก
มาจูราสสิก
ถ้าเกิดช้าเนี่ยมันจะรอไปครึ่งวันเลย ซึ่ง
ใช่
คู่แข่งเราเยอะมาก ตอนนี้เหมือนงานวิ่งแข่งก็มา เราต้องรีบวิ่งเข้าไปตรงนี้ให้ทัน ดูว่าเราจะไปทันหรือเปล่า เตรียมบัตรเลยนะ มาคนละอันจะได้เร็ว บีไป เขาพูดอะไรกับบีวะ
ไม่รู้เขาไม่รู้เรื่อง
เลี้ยวขวานี่ไปบีไปไอ้ชิบะคนไม่ไปทางนั้นหมดเลยเว้ย แฮร์รี่เว้ย
หัว
ไปเร็ว วิ่งเร็ว เร็ว เร็วกว่านี้ไอ้บี เราเห็นฮอกวอตส์แล้ว
ถ่ายรูป
เดี๋ยวค่อยถ่ายไปกันบัตเตอร์เบียร์ บี ต่อกันทางนี้ล่ะ จากการวิ่งของเราเป็นไงดูดิแถวไม่ยาวเว้ย
我睇下排幾多分鐘先啊？
รอบหนึ่ง
เขาบังคับให้เดินบน
ใช่อีก step หนึ่งตอนนั้นข้างหน้าเราดูเหมือนคนน้อยไง สุดยอดมากคือเราต้องการเข้าไปในตัวปราสาทแต่ว่าเหมือนเขาปิดรอบแล้วก็ ดูสิ ปิดรอบให้เราพอดีไม่มีใครได้เข้ามาแล้วหลังจากเรา เหนื่อยคุ้มที่วิ่งมามากๆ
ฉันใกล้เป็นนักเดินฮอกวอตส์แล้วอ่ะ
เธอเป็นเลือดบริสุทธิ์หรือเปล่าอ่ะเธอเป็นพวกเลือดสีโคลน
เลือดบริสุทธิ์
อ๋อเหรอโอเค เข้ามาเขาไม่ให้เอาของไปอ่ะเขาต้องฝากของไว้ที่หมดเลยรวมถึงกล้องด้วย
ตอนนี้เมื่อกี้ที่เล่นมาคือแบบสนุกมาก
สนุกมากนะ
เป็น 4D ค่ะ ก็คือเหมือนแบบนั่งเข้าไปรถไฟเราได้แบบไปสนามควิดดิชคือเหมือนเอาตอนย่อยๆของแต่ละตอนมา มีผู้คุมวิญญาณมีซากกระดูกตัวไอ้บาซิลิสปะ
ใช่ แต่ว่ามันไม่เหมือน 4D บ้านเราคือ 4D ไม่ได้เหมือนดูหนังเพราะว่านี่มีทั้งความร้อนกลิ่นมีน้ำด้วย
มีร้อนมีกลิ่นมีน้ำตัวออริกอนอ่ะปล่อยน้ำออกมา
ครบเลยลมอะไรพวกนี้ครบ
มีลมทุกอย่างครบแล้วแบบเสียวมาก
มีน้ำตอนเข้าไปในที่จะไปหาแมงมุมอะแมงมุมในภาคแรกใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เออ
แมงมุมภาคสอง
แมงมุมของแฮกริดใช่ป่ะ
คือดีมาก
แล้วก็ออกมาก็จะโดนมาตรงเนี้ยที่เป็นขาของฝาก
ของที่ระลึก
ก็จะเป็นของที่มีอยู่ในแฮร์รี่หมดเลย ตรงนั้นมีผ้าพันคอ ถุงมือ มีของ เราออกมาข้างนอกฮอกวอตส์แล้วตรงนี้จะมีฮิปโปกริฟ
อันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่เป็นฮิปโปกริฟที่เป็นให้เล่น
ไปเล่นไหม รู้สึกตรงนี้จะมีเครื่องเล่นอยู่2อย่างที่เป็นเครื่องเล่นนะครับแต่ว่าส่วนอื่นก็จะเป็นโซนแบบเดินดูมีขายของฮอกมิดมีพวกอะไรพวกนี้แต่ของเล่นจะมี2อย่างก็คือเป็น 4D line แล้วก็จะเป็นนั่นเนี่ยฮิปโปกริฟไลน์นี่จะเป็นแบบนี้ มันดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ป่ะ
มันดูชิวๆอ่ะ
มันดูชิลป่ะ เพราะมันไม่สูงมากป่ะ
ใช่
เดี๋ยวค่อยมาดู
คือความจริงแล้วฮิปโปกริฟอะแมมยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอยากจะไปเก็บอย่างอื่น
เออ
มากกว่า
ไปเดินดูที่นี่นี่เป็นหมู่บ้านอะไรอ่ะน่าจะเป็นฮอกมีดป่ะ มีร้านบัตเตอร์เบียร์ต่อไดกอนหรือเปล่า
มันรวมกันป่ะ
รวมกันเหรอ
เพราะมันมีขนมหวานฮันนี่ดุกด้วย
เออเหรอ
มีฮันนี่ดุกด้วย
เออป่ะเข้าไปดูกัน
กินแก้วเดียวกันไหม
แก้วเดียวกันเลย เข้าไปรับดิ
แอบวางไว้ตรงนี้แป๊บนึง หอมมาก
มันเป็นหอมกลิ่นเนยอ่ะเหมือนชื่อมันเลย butterbeer แต่เขาบอกไม่มีแอลกอฮอล์นะเด็กๆก็กินได้โอ้โหแต่ดูดิติดปากมากอ่ะไอฟองอ่ะต้องเลียขนาดนั้นเลยเหรอ
ฟองอร่อย
ไหนลองชิมมาดิ
น้ำเป็นแบบหวานหวาน
ไม่คือฟองน่ะแล้วว่ามันเป็นฟองครีมอ่ะวิปครีมอ่ะ
ฟองครีมเหมือนใช่ฟองครีมเหมือนวิปครีมเดี๋ยวไปซื้อขนม
ป่ะข้างในดีกว่า
กับของเล่นในต่อแต่นั่งกินตรงนี้ให้หมดก่อน
มันมีขนม มันมีขนมดังๆนะที่เป็นรูปพวกขนมขี้มูกอ่ะอะไรนะ
ขนมขี้มูกแล้วก็ ตัวช็อกโกแลตกบ
เออป่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
มันหยุดถ่ายรูปไม่ได้จริงๆนะ
เจ๋งมาก
ดีมาก
นี่เป็นร้านอะไรอ่ะ
Spin Wish
เฮ้ยดูกล่องดิ
Sporting Need เป็นร้านขายอุปกรณ์กีฬา
มีเสียงลูกฟิตเนสอ่ะ
เสียงลูก
สนิช
สนิช
อยู่ไหนไม่รู้ว่าอยู่ในกล่องอ่ะไม่
บินอยู่เพราะไม่อยู่ในกล่อง
เหรอ เฮ้ยนี่ไง
สัตว์ด้วยอ่ะ
มันอยู่ข้างในมันโดนขังอยู่อ่ะ
ใช่ แบบสนิชก็บินใหญ่เลยอ่ะเจ๋งอ่ะ
เออ เป็นร้านพวกชุดและอุปกรณ์อ่ะ
เออ
ในเรื่องมันชื่ออะไรนะร้านอะไรนะ
เนี่ยแหละชื่อร้านเลยเนี่ย
โอลิเวนเดอร์ไงขายไม้อ่ะ
ไม่นะมันร้านไม้อย่างเดียวโอลิเวนเดอร์นี่ไง
ร้านไม้
เราสามารถเข้าไปซื้อไม้กายสิทธิ์ที่นี่ได้
ใช่อันนี้เป็นร้านที่มีในเรื่องนะมาดามบูดี้ฟุตนะ ร้านเป็นร้าน Tea and Cake ดูดิ
คือถ้วยชามเขาน่ารักมาก
บีเป็นคนชอบถ้วยชาม ร้านโอโพสร้านนกฮูกว่ะ
นกฮูก
นกฮูกเป็นสัตว์โปรดของเขา
เข้าไปดูป่ะล่ะ
ไปดูหน่อยดีกว่าอยากดู
แต่ว่าเป็นตุ๊กตา
ไปเนี่ย เหมือนในเรื่องเลยบี ร้านแบบอย่างเงี้ยสูงสูง มีนกฮูกให้เลือกหลายตัวมีแบบเป็นเป้มีเป็นตุ๊กตามีเป็นที่เป็นพวงกุญแจ
โน้ต
มีเป็นแบบตั้งโต๊ะ
เธอ
ปากกาก็มี
เธอ
ฮูกจ๋า เข้ามาข้างในนี้ทะลุไปอีกร้านหนึ่ง
ร้านขายชุด
ร้านขายชุด ตรงนี้ก็มีไทย มีเสื้อไหมพรม
อันนี้ผ้าพันคอ
อืม
4,800 เยน
ก็ประมาณพันกว่าบาท1,500ได้
ตามภาษาของแบบซิวเนีย
เออประมาณนี้ ราคาก็จะแพงหน่อยเพราะว่าเขาแบบต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ด้วยนะพวกเนี้ย ปาไปเถอะ
ร้านของหมี
ร้านไหนเหรอ <laughs> ฮันนี่ดุกไง เป็นร้านลูกอม ฮันนี่ดุก ไปดูกันเราเข้ามาในฮันนี่ดุกแล้วตอนนี้
1,200 เยน
เยอะมาก ทุกอย่างดูเป็นสีสันสดใสไปหมดเลย
Finger only
คลิปคลิปจอย อันนี้เป็นร้านของใครนะบี
ร้านของเฟรดกับจอน
เออ
จำได้คือประมาณน่าจะประมาณภาคห้าที่เหมือนพอทำเรื่องที่แบบไล่อัมบริดจ์ออกไปจากโรงเรียนแล้วอะแล้วที่แฮร์รี่แข่งอะเฟรดไปภาคีเราได้เงินมาก็เลยเอาเงินอันเนี้ยให้เฟรดกับจอนเฟรดกับจอนอะก็เลยเอาเงินมาเปิดร้านขายของเล่น
อ๋อ
อันนี้คือหูยืดยาว หูยืดยาวก็คือแบบที่เอาแอบฟังไว้ตรงประตูเป็นตรงหูยืดยาว
<laughs> ดูดิ พวกออกมาเป็นอะไรไม่รู้อะ
เป็นคริสตัล
Parking Plus Tires
เป็นลูกอมที่พอกินแล้วก็จะอ้วกไม่หยุดอ้วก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 ไม่หยุดเลยนี่ก็เป็นของที่เฟซกับจอนคิดขึ้นมาเหมือนกัน
เหรอ อ๋อนี่ไงนี่เป็นหูยืดยาว
เออหูยืดยาวที่ใช้ในการแอบฟัง อันนี้จะเป็นที่ให้ถ่ายรูปค่ะจำลองเหมือนแบบห้องในรถไฟอ่ะ แล้วก็เหมือนมี prop มาให้เราแต่งตัวเป็นไม้กายสิทธิ์เป็นผ้าพันคออย่างเงี้ย คือเขาว่าจะถ่ายรูปให้เราแล้วก็ไปรับรูปตรงนี้ก็คือเป็นเสียเงินน่ะ
เราไม่เข้าดีกว่าเพราะเราไม่ได้ปลื้มขนาดนั้น
เราไม่เข้าดีกว่าใช่เพราะว่า
ไป
เราประหยัดเอาไม่ใช่ประหยัดแต่ว่าก็ไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
<laughs> เออ ไป เดินต่อ มีฮันนี่ลุกอยู่ข้างนอกด้วย เดี๋ยวเราจะไปที่ อะไรอ่ะ นกฮูกเหรอ
นกฮูก
นกฮูกจริงนี่
จริงสิ
นกฮูกจริงไว้สอนได้ฝึกได้แต่นกฮูกกลางวันเขาไม่เห็นไหมเหรอเคยมีคนบอก <laughs> Thank you เรากำลังจะไปที่ร้านไม้กวาด3อันหลังจากเมื่อกี้เสียสมาธิกับตัวนกฮูกไป ไม้กวาด3อันข้างหน้าครับ
ไม่ว่าสามอันค่ะ
ที่นี่เขาทำเป็นร้านอาหารนะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันข้างหน้าดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เมนูวันนี้เป็น Fish and Chip มีพาสต้าสลัด มีพลาย ที่จะมาบี มันคือ
ร้านหัวหมู
อะไรอ่ะร้านหัวหมูอ่ะ
เป็นร้านอีกร้านนึงที่อยู่ในฮอกมีแต่ว่าร้านไม้กวาดสามอันนะคือร้านที่แบบคนปกติเข้าแต่ร้านหัวหมูอ่ะจะเหมือนแบบรวมพวกอาชญากร
<laughs> อันนี้ร้าน Dogweed Red Cap เป็นร้านขายพวกพันธุ์พืช
ดู
มีต้นแมนดากูราด้วย
ไป
โซจะมาเป็น
เป็นเหมือนทะเลสาบอะที่ตอนภาคแรกอะตอนที่นักเรียนปีหนึ่งอะจะเข้าบ้านอะจะต้องนั่งเรือผ่านทะเลสาบพออยู่ปีอื่นๆนะถึงจะแบบนั่งไอตัวมาล่ากับตัวเพกาซัสอะ
อ๋อ เออปะลองไปดูปะ
ชอบมาก
ตอนนี้คือเราเดินเกือบหมดแล้วของโซนฮอกมีดนะครับ มีร้าน Magic Neep ด้วยขายพวกน้ำ Magic Neep
อันนี้ที่เราต่อแถวอยู่นะคะ เป็นรถที่รอนขับชนเข้ามาในป่า ที่ขโมยรถพ่ออ่ะ
เพราะตอนนั้นแฮร์รี่โดนแบนไม่ให้เข้าฮอกวอตส์ป่ะ
เป็นภาคสอง
ใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด
เป็นภาคสองที่ต้องไปตามหาตัวเอลากอนน่ะ อารากอก
อ่า อารากอก
ตัวอารากอก
เป็นรถของพ่อรอน
รถของพ่อ